สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู Mitsubishi Strada รถปี 41 หัวเดี่ยว กระบะตอนเดียวพร้อมคอกครับ สีสวยใช้ได้เลยนะครับ คันนี้มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน เครื่องดีครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนปกติ ภายในสวยสะอาดครับ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงมีฟัง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ ยางเบิกใหม่ทั้ง 4 เส้น ยางปี 2022 คอกสแตนเลสอย่างดีลงเล่มแล้วเรียบร้อย รถพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกครับ ใครที่กำลังมองหารถเข้าไร่เข้าสวนก็คันนี้เหมาะเลยครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 79,500 บาท ต่อรองได้พองามนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ